สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอ เครื่องจ่ายกำลังไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ บี เค Precision รุ่น พี วี เอส หกศูนย์ศูนย์แปดห้า เอ็ม อาร์ ซึ่งเป็น power supply ที่จ่ายไฟฟ้าได้แบบปกติ แล้วก็เป็นแบบ พี วี Simulation นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยผมจะแนะนำวิธีการต่อนะครับ interface ต่างๆของเครื่องก่อนนะครับ มาดูมาดูมาดูที่ด้านหลังนี่นะครับ ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีพอร์ตไฟเข้านะฮะจะถูกล็อกไว้ด้วยสกรู ซึ่งถ้าเราจะเก็บหรือเราจะเอาออกเนี่ยเราก็ใช้สกรูตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เราติดตั้งไว้เรียบร้อย แล้วก็เราก็จ่ายไฟเข้ามาพร้อมแล้วนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว อันดับถัดมาก็เราก็จะมีเรื่องของพอร์ต interface ยู เอส บี สำหรับเชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เราก็จะมีสาย interface ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ เราก็เตรียมไว้ต่อไว้เลยนะครับ เผื่อใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ คราวนี้มาดูด้านหน้านะครับ เราจ่ายไฟเรียบร้อยที่ด้านหลังใช่ไหมครับ จ่ายไฟเข้าแล้วนะ เราก็เปิดเครื่องที่ปุ่มนี้ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เราก็จะมีปุ่มลดค่าเพิ่มค่านะครับ เป็นปุ่มที่หมุนทรงกลม แล้วก็จะมีปุ่มที่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา จะมีปุ่ม V set ปรับแรงดัน I set ปรับกระแส แล้วก็มีปุ่มมิเตอร์สำหรับดูหน้าจอนะฮะว่าวัดค่าอะไรบ้างนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีปุ่ม อี เอส ซี นี่คือปุ่มยกเลิกนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม function key นะครับหนึ่งถึงเก้าแล้วก็มีเลขศูนย์แล้วก็จะมีปุ่มเมนูนะครับสำหรับเข้าไปตั้งค่าในรายละเอียดลึกๆนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Enter สำหรับป้อนค่านะครับ <coughs> ลำดับถัดไปเนี่ยนะครับ ผมจะเอาโน้ตบุ๊กเอามาติดตั้งเพื่อใช้งานด้วย ถ้าถ้าเราจะใช้งานในลักษณะที่เป็น manual ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีโน้ตบุ๊ก แต่เราต้องเตรียมการไว้ให้พร้อมเลย ก็คืออันดับแรกเราก็เอาโน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เข้ากับพอร์ตนะฮะ และเราจะมีที่เราเรียกว่า dongle เป็น ยู เอส บี dongle สำหรับใช้เฉพาะซอฟต์แวร์ที่เป็นเขาเรียก Solar Array Simulation พี วี เอส นะครับ ถ้าเราจะใช้ตัว Simulation ตัวนี้เราก็เอา ยู เอส บี เนี่ยมาต่อไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้พร้อมใช้งานไปในทีเดียวเลยนะครับ <coughs> สำหรับคลิปแรกเป็นคลิปที่เราเตรียมการใช้เครื่องก็คงจะมีเท่านี้นะครับ